สวัสดีจ้า ช่องปุ้มปุ้ยอีสานชาแนล อีกเมนูหนึ่งจ้า ที่นำเสนอก็คือ ย่างหมูจ้า มาเด้อมาเด้อข้าวฮ้อนๆมากินนำกันจ้า ย่างหมูย่างหมูนะจ้า มาเด้อผู้ใดหิวข้าวเอาข้าวมากินนำกันเด้อจ้า พุ่นน่ะอู้ยพุ่นน่ะมีแต่ตอนใหญ่ๆสะออนพุ่นน่ะ ย่างเตาถ่านบ้านเฮาล่ะจ้า อู้ อุ้ย เอาอ่างก็ได้ เป็นตาแซ่บเอาให้เอาเหลือพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเนาะพุ่นน่ะจ้ำแจ่วพริกป่นลงไปนี่สุดยอดเลยจ้า มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเด้อ มื้อนี้มาย่างนอกสถานที่ค่ะ